โอ้โห อี พี นี้เรียกได้ว่าไม่ชัดก็ต้องชัดแหละสำหรับความจริงของหมู่บ้านนี้ ซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดแต่ก็เปิดเผยออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีบางอย่างที่คาดการเอาไว้เข้าเขาเลยทีเดียว แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่หลายปริศนาอยู่ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วทานากะถือดาบเข้ามาปาดใส่ที่คอฮิคารุ จนหัวหล่นลงมาจากคอทีเดียว อี พี นี้ต่อกันเลย ด้วยฉากแรกเป็นฉากที่รู้สึกถึงความวุ่นวายในฉากสั้นๆ แต่รู้สึกว่ามีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากๆ ซึ่งพอคอของฮิคารุมันขาดไป ปกติถ้าเป็นคนก็จะเป็นเลือดไหลออกมา แต่ว่าตัวของฮิคารุก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ เป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในฮิคารุเป็นสีดำๆแดงๆอะไรออกมา อืม ดูเหมือนว่าจะไปโจมตีทานากะหรือเปล่า หรือว่ามันบังเอิญกระเด็นไปโดนนะ ทานากะถึงได้แว่นหลุดออกมาขนาดนี้ ซึ่งเอ่อที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นการโจมตีหรือว่าเป็นการบังเอิญไปโดนก็เพราะว่าถ้าจะโจมตีมันน่าจะมีอะไรที่โจมตีรุนแรงกว่านี้ไหมทำไมแค่แบบไปโดนไม่แรงเท่าไหร่แล้วแค่แค่แว่นหลุด แต่ว่าจะบอกว่าบังเอิญมันก็ดูไม่เหมือนบังเอิญเพราะว่ามันตั้งใจพุ่งไปหาทานากะเลย ซึ่งสิ่งที่โยชิกิทำก็คือหยิบคอของฮิคารุพยายามที่จะมาต่อกับตัว และตรงเนี้ยเป็นอะไรที่โหหลายหลายสถานการณ์วุ่นวายมาก ทานากะยืนอยู่เฉยๆนะ ไม่ทำอะไรแต่ว่าหัวเราะหัวเราะแบบเหมือนคนคลั่งสักอย่างหนึ่งคือเหมือนแบบพอใจมากอะเออเหมือนสมใจเลยอะตัวโยชิกิเองพยายามที่จะต่อชิ้นส่วนให้กับฮิคารุ ซึ่งสุดท้ายสามารถต่อได้ด้วย แต่ว่ามันยังหลงเหลือเป็นรอยอยู่รอบๆคอของฮิคารุอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นจุดอ่อนของฮิคารุได้ไหมนะ ซึ่งฉากเริ่ม อี พี จบลงตรงนี้เลย แล้วก็ไปต่อเป็นเพลงเปิด เออก็ไม่เหมือนกับที่คิดไว้ ถ้าเป็นที่คิดเอาไว้ก็คือคิดว่าอาจจะมีการต่อสู้กัน แล้วก็ตัวของโยชิกิอาจจะต้องคืนพลังไหม หรือว่าตัวโยชิกิจะไปแบบยื้อยุดฉุดกระชากอะไรสักอย่างกับทานากะหรือเปล่าอ๋อแต่ไม่มีคือแค่นี้เลย ซึ่งพอผ่านเหตุการณ์เมื่อกี้โยชิกิก็จะสลบไป คือตัวโยชิกิเองไม่ได้มีบาดแผลอะไร อาจจะสลบเพราะว่าช็อกหรือเปล่า ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ฟื้นขึ้นมาก็คือโรงพยาบาลและแล้วก็มีแม่คอยดูอยู่ใกล้ตัว ซึ่งความจะแตกไหมเรื่องของฮิคารุ แต่ว่าคำแรกที่แม่ทักก็คือว่าได้ยินว่าปูทาเคดะอาละวาดจริงหรือเปล่า ก็คือถ้าเกิดว่าทักแบบนี้แสดงความยังไม่แตกแล้ว เพราะว่าแสดงว่าไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ อย่างนี้ยิ่งแสดงให้เห็นนะว่าตัวของทานากะเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้นะ เขาเก็บเงียบเอาไว้ในเรื่องของฮิคารุด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งเรื่องมันก็จบลงด้วยเป็นการทะเลาะวิวาท เป็นการแบบอาละวาดของคุณปู่เขาไป ไม่ได้มีอะไรใหญ่โต ส่วนฮิคารุก็อยู่เตียงข้างๆ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่มาที่โรงพยาบาลนี้แล้วแบบตรวจร่างกายฮิคารุเนี่ยชีพจงชีพจรอะไรนี้มันไม่มีหรือเปล่าฮิคารุมันต้องไม่เจอหรือเปล่าอ่ะแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าฮิคารุก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน ตัวของโยชิกิเออพอผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ยก็เป็นธรรมดานะที่จะไม่สบายใจกินข้าวกินปลาไม่ลงลุกออกไปจากโต๊ะกินข้าวแต่ว่าเราจะได้เห็นก็คงเป็นอะไรที่โยชิกิก็น่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันตรงที่ว่า พ่อของโยชิกิเนี่ยเขากลับบ้านสักทีหนึ่งเพราะเราจะไม่เห็นพ่อโยชิกิกลับมาบ้านเลยนะแถมบทก็ยังน้อยมากๆอีกด้วยเออซึ่งการที่พ่อของโยชิกิกลับมาเนี่ยก็อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นแหละว่าเขาก็รักลูกชายเขาโยชิกิก็จะมาเฝ้าฮิคารุต่อคุณป้าก็จะมาด้วยเหมือนกันซึ่งระหว่างที่เฝ้าฮิคารุอยู่ในทีวีเขาก็จะรายงานว่าชายคนนึงเป็น วายทูเบอร์ <laughs> คือคือเอ่อก็ไม่รู้ทำไมว่าไม่พูดเป็นยูทูบเบอร์ไปเลยแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ยหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปเนี่ยถ้าเราจำได้นะตั้งแต่ อี พี แรกนะใช้ชื่อสมมุติมาเยอะมากแล้วก็ใช้มาตลอดด้วยโอเคคือ วายทูเบอร์ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็เอาง่ายว่าไปพิสูจน์ความอาถรรพ์นั่นแหละแล้วก็จะจับภาพมาให้ได้ซึ่งก็คงรู้กันแหละว่าได้ออกมาหรือไม่ได้ออกคุณป้าก็จะเล่าให้กับโยชิกิฟังว่ารู้ไหมล่ะว่าทำไมอุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่มีอาถรรพ์ที่เป็นอุโมงค์อาถรรพ์ก็เพราะว่าเมื่อก่อนในอุโมงค์นี้พบกระดูกคนเป็นจำนวนมากเป็นกระดูกลักษณะเก่าๆแต่ที่แปลกคือมีเฉพาะส่วนลำตัวเท่านั้นซึ่งว่ากันว่าแถบนี้มีธรรมเนียมการฝังศพแบบแยกชิ้นส่วนโดยแยกส่วนเอาไปฝังไว้ในสถานที่ต่างๆตามแผนที่ที่โยชิกิกับฮิคารุไปเห็นมานั่นแหละตัวก็อยู่ส่วนตัวแขนซ้ายขาซ้ายแขนขวาขาขวาแยกกันแต่ที่แปลกก็คือว่าไม่เคยพบส่วนหัวเลยซึ่งถ้าเกิดว่าการฝังแยกส่วนตามรูปร่างของหมู่บ้านแล้วส่วนหัวมันก็ควรที่จะอยู่หมู่บ้านที่เป็นส่วนหัวสิแล้วอย่างนี้หมายความว่ายังไงแล้วมันก็ไปประจวบเหมาะกับไอตัวประหลาดที่โยชิกิเห็นซึ่งพวกนั้นแต่ละตัวมันจะมีส่วนหัวที่แปลกๆทั้งนั้นเลยตัวก็ยืดยาวโคลงเคลงอะไรต่อมีอะไรพิลึกเฉพาะส่วนหัวหมดก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้จริงๆว่ามีการฝังแบบแยกส่วนแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าฝังไว้ทำไมแยกส่วนและดูท่าทางมีจำนวนมากซะด้วยทีนี้จากวันที่ทานากะเข้ามาลุยกับฮิคารุไปจนมาถึงวันนี้มันก็สองวันเข้าไปแล้วซึ่งก็น่าสงสัยมากว่าทำไมทานากะถึงไม่เคลื่อนไหวต่อไปล่ะเพราะว่าถ้าเกิดทานากะมาเพื่อหาฮิคารุแล้วทำไมหยุดอยู่แค่นี้โยชิกิกังวลว่าทานากะจะมากำจัดฮิคารุในวันข้างหน้าแต่สำหรับคุณป้าคุณป้ามั่นใจว่ามนุษย์ธรรมดาธรรมดาไม่มีทางทำอะไรฮิคารุได้หรอกอย่างมากก็คือเนรเทศออกไปนอกหมู่บ้านไม่ให้กลับเข้ามาในหมู่บ้านมาก่อเรื่องก่อความรำคาญหรืออย่างมากก็คือจับขังไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งไม่ให้ออกมาเท่านั้นเองแต่จะกำจัดคงทำไม่ได้ป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรคอยระวังตัวไว้ก็แล้วกันถ้าเกิดมีอันตรายเมื่อไหร่แล้วก็หนีมาบ้านป้าได้เลยซึ่งป้านี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขารู้นะเขาจับได้ว่าฮิคารุเนี่ยอ่อนแอลงไปมากทีเดียวแต่ก็ยังมั่นใจนะว่าฮิคารุจะไม่โดนจัดการแต่ว่าป้าก็ดูเหมือนจะไม่บอกทุกอย่างอีกแล้วเพราะว่าป้าก็ยังคิดว่า เจ้าทานากะนั่นน่ะเหรอหรือว่าจะมาจากบริษัทนั่นจริงๆแล้วไอ้เรื่องของบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็มีเกริ่นๆมาให้เห็นตลอดตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้วนะว่ามันเป็นบริษัทที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับไอ้เรื่องภูตผีวิญญาณสักอย่างเนี่ยซึ่งก็ยังไม่รู้อีกแหละว่าเขาทำอะไรและป้าก็ไม่บอกทั้งๆที่น่าจะรู้นะปรากฏว่าขณะที่กำลังคุยกันฮิคารุรู้สึกตัวแล้วก็ลืมตาขึ้นมาเหลือบตาแดงๆเนี่ยไปทางโยชิกิเลยแล้วก็เหมือนจะดูดกลืนโยชิกิในภาพนี้คือโยชิกิที่เหมือนจะโดนฮิคารุดูดกลืนเข้าไปแล้วแต่ว่าคุณป้าก็มาช่วยปรบมือเอาไว้แล้วบอกว่าหยุดนะทำให้ฮิคารุรู้สึกตัวแล้วก็หยุดการกระทำนี้ลงไปเอ่อซึ่งดูเหมือนว่าโยชิกิเองก็แย่เหมือนกันที่โดนไอ้ความสามารถเมื่อกี้ของฮิคารุเข้าไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้แบบสันนิษฐานดูนะก็คืออาจจะเป็นว่าตอนนี้ฮิคารุกำลังอ่อนแอเป็นไปได้ไหมที่จะต้องการกลืนกินมนุษย์เข้าไปเพื่อที่จะไปซ่อมแซมตัวเองได้เหมือนประมาณว่าอ่อนแออ่อนเพลียก็ต้องกินอาหารน่าจะประมาณนี้ป้าก็เพื่อความชัวร์ก็ทำการเช็คกับฮิคารุว่าเธอพูดชื่อตัวเองได้ไหมฮิคารุที่นอนอยู่เออผมอินโดฮิคารุโอเคแสดงว่ามีสติสตังกลับมาแล้วน่าจะไม่เป็นพิษเป็นภัยคุยกันต่อได้คุณป้าถามฮิคารุก่อนเลยว่าฮิคารุเธออ่อนแอไปมากเลยใช่ไหมเพราะว่าฉันรู้สึกตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกแล้วว่าเธออ่อนแอลงไปเยอะความรู้สึกเนี่ยมันแตกต่างกับตอนที่เธออยู่บนภูเขาเลยคำพูดของคุณป้านี่ก็แสดงว่ายืนยันได้อย่างหนึ่งนะว่าฮิคารุก็คือเป็นอะไรสักอย่างที่อยู่บนภูเขาจริงๆแต่จะใช่โนนุกิหรือเปล่านะซึ่งโยชิกิก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นความผิดของตัวเองอยู่เพราะว่ายึดเอาไอ้เจ้ากระดูกของฮิคารุมาซึ่งเป็นกระดูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมขอเรียกว่าเป็นกระดูกเป็นพลังของฮิคารุก็แล้วกันว่าโยชิกิเนี่ยยึดมาซึ่งแน่นอนแหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮิคารุเนี่ยอ่อนแอลงแต่ว่าฮิคารุเลือกที่จะทำแบบนั้นด้วยตัวเองด้วยแต่สิ่งที่โยชิกิเจ็บใจไปมากกว่านั้นก็คือโยชิกิกับทานากะเคยเจอกันไปแล้วในคืนนั้นที่เดินสวนกันแล้วทานากะเข้ามาทักสุดท้ายจบลงด้วยที่โยชิกิไปโดนหนูแฮมสเตอร์ของทานากะตกเข้าแล้วก็เล่นด้วยกันยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เมื่อสองวันที่แล้วเพิ่งจะถือดาบซึ่งมีพลังพิเศษมาฟันเพื่อนตัวเองคิดแล้วโยชิกิก็เจ็บใจแล้วก็ไอ้ที่สงสัยในตอนแรกก็คือไอ้รอยที่รอบคอฮิคารุเนี่ยที่มันยังมีอยู่คือมันปิดติดไม่สนิทไหมหรือว่ามันแค่เป็นรอยภายนอกก็ฮิคารุก็บอกเองว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมันสนิทแล้วคอไม่หลุดหรอกแล้วก็บอกโยชิกิว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงฉันถ้าเกิดว่าตาทานากะนั่นน่ะมาไล่ล่าอีกนะเราก็แค่หนีเท่านั้นเองมันฆ่าฉันไม่ได้หรอกมันมาฟันปั๊บก็ต่อคอใหม่แค่นั้นเองเข้ามาแล้วก็แค่หนีโอ้ก็คือตรงนี้ค่อนข้างชัดนะว่า ฮิคารุเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะสู้เลยไม่ตั้งใจว่าไม่ไม่ทำร้ายใครนะอืมถ้าไม่เผลอนะเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้คือเผลอเกือบจะไปทำร้ายโยชิกินะเออแต่ถ้าแต่ถ้าไม่เผลอถ้าสติยังดีอยู่ก็คงจะไม่ทำแบบนั้นอีกดูฝั่งคนโดนไปแล้วมาดูฝั่งคนทำกันบ้างสำหรับทานากะที่นั่งมืดๆอยู่คนเดียวนะเอาผ้าปิดตาไว้แต่ยิ้มตลอดเวลาเลยคือดีใจมากโชคดีจริงๆไม่คิดว่ามันจะปรากฏตัวในยุคนี้คืออันนี้เห็นได้ชัดว่าตัวทานากะเนี่ยล่าไอสิ่งเนี้ยมาตลอดซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะใช่โนนุกิอย่างที่ว่าหรือเปล่าแต่ว่าดูดีใจมากอะปิดตาอยู่ด้วยไม่รู้ว่าสาเหตุคือจากที่โดนฮิคารุกระแทกตาไปตอนฉากเริ่มต้นหรือเปล่าซึ่งที่ฮิคารุเองเนี่ยก็น่าจะผิดคาดของทานากะไปเหมือนกันเพราะว่าสำหรับทานากะแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่ในฮิคารุเนี่ยมันมีตัวตนแล้วเลือกที่จะทำให้ตัวเองอ่อนแอลงอีกด้วยอ่าก็คืออย่างที่เรารู้กันว่าเขาฝากพลังไว้กับโยชิกิไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วตัวทานากะเองก็น่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันลูกชายของปู่ทาเคดะเดินเข้ามาคุยกับทานากะว่าพ่อฉันคงจะไม่รอดแล้วแหละนะเออแต่ว่าก็พ่อก็อาการหนักมานานแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้นหรอกแล้วเราก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆตรงที่ว่าไอ้ตัวทานากะเนี่ยนั่งเฉยๆนะคือตาไม่ขยับเลยเหมือนเขามองไม่เห็นแล้วเขาก็มองไม่เห็นจริงๆเพราะว่าเขาถามว่าแว่นของเขาอยู่ที่ไหนก็คือปกติทานากะเขาจะใส่แว่นสีดำๆใช่ไหมเขาถามว่าแว่นของเขาอยู่ที่ไหนก็คือแว่นก็อยู่ตรงหน้าเขานั่นแหละเลยฉากนี้เลยทำให้รู้ว่าทานากะตาบอดพอรู้ตาบอดปุ๊บสงสัยแล้วว่าบอดมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกหรือว่าบอดเพราะโดนฮิคารุซัดเมื่อกี้นี้ซึ่งที่ทานากะเนี่ยเขานั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่เนี่ยเพราะว่าเขามีจุดประสงค์อะไรบางอย่างสำหรับการมาหาสิ่งเนี้ยแล้วเขาก็ดีใจมากที่เขาเจอซึ่งคุณลุงเนี่ยเขาก็รู้ทันสงสัยเหมือนกันว่าทานากะมาทำอะไรกันแน่ทานากะพยายามที่จะเฉไฉว่ามาเพราะบริษัทส่งให้มาซึ่งจริงๆแล้วบริษัทก็มีเป้าหมายของเขาแต่ว่าตัวทานากะเองก็น่าจะมีเป้าหมายอื่นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งการที่ทานากะไม่ได้บอกใครเรื่องของฮิคารุเนี่ยก็น่าจะชัดระดับหนึ่งแล้วว่าทานากะมีเป้าหมายส่วนตัวแต่ว่าทานากะทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่ายังไงก็ตามอยู่ฝั่งมนุษย์แน่นอนก็น่าคิดว่าไอ้เป้าหมายของทานากะเนี่ยมันคืออะไรแล้วผ่านไปตั้งสองวันแล้วก็ยังไม่ไปจัดการอะไรต่อแล้วก็จริงๆแล้วถ้าจะจัดการฮิคารุเนี่ยจริงๆก็อาจจะจัดการไปได้ตั้งแต่วันนั้นแล้วด้วยตั้งใจจะใช้พลังของฮิคารุเพื่อทำอะไรหรือเปล่าก็อาจจะพอเป็นไปได้มาที่โรงเรียนกันบ้างเพื่อนๆก็จะมาคุยกับฮิคารุบอกโหทุกคนเป็นห่วงนายนะโดยเฉพาะมากิเป็นห่วงนายมากแล้วก็ถามถึงนายตลอดเลยมากิก็จะเขินๆหน่อยนะแล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันพอดีที่โยชิกิบันทึกเรื่องที่คุยกับคุณป้าตอนเฝ้าฮิคารุนั่นแหละว่ามีการเจอกระดูกที่ฝังอยู่ตามที่ต่างๆแล้วมันก็เป็นกระดูกส่วนเดียวกันกับรูปร่างของหมู่บ้านด้วยมากินี่เหลือบไปเห็นพอดีแล้วก็รู้ทันทีเลยว่าอ๋อที่นายเขียนเนี่ยมันคือเรื่องของคุณอุนุกิใช่ไหมไอโยชิกินี่ก็อามามอึ้งอึ้งเหมือนจะปฏิเสธนะแต่ว่ามากิก็ชิงเล่าเรื่องที่มากิรู้มาให้ฟังเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอุนุกิมันเป็นโค้ดลับที่ชาวบ้านสมัยก่อนใช้กันเพราะว่า ในตอนนั้นอาหารไม่เพียงพอแล้วก็เกิดโรคระบาดเพราะอย่างนั้นเองการมีประชากรที่เยอะจนเกินไปหรือว่าการมีคนป่วยอาจจะทำให้แพร่เชื้อได้ต้องมีการกำจัดจำนวนประชากรทำให้จำนวนประชากรมันน้อยลงก็เลยทำยาขึ้นมาซึ่งยานี้ทำจากสารประหลอดภูเขาต้องห้ามก็เลยมีชื่อว่านิซายามะซึ่งชื่อนี้ก็เกี่ยวพันกับสารประหลอดนั่นแหละซึ่งเป็นสารเป็นพิษโดยการใช้ยานี้พอทำให้คนตายก็จะเอาไปถวายให้กับคุณอูนุกิบนภูเขาก็คือใช้เป็นโค้ดลับไปว่าเป็นการถวายแก่เทพซึ่งทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพอเวลาผ่านไปโรคภัยมันก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์คุณอูนุกิก็เลยยิ่งถูกนับถือในฐานะเทพกันเข้าไปใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วถ้าความคิดผมนะการที่โรคภัยมันหายไปมันอาจจะหายไปตามกาลเวลาก็ได้เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยเวลาที่เขาจะกำจัดใครก่อนเขาก็น่าจะกำจัดคนป่วยไปก่อนแล้วคนป่วยเนี่ยจริงๆแล้วพอเวลาป่วยปุ๊บมันก็จะเป็นพาหะที่จะแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นๆซึ่งถ้า กำจัดคนป่วยทิ้งแล้วรีบเอาไปฝังเอาไปทำลายซะมันก็เหมือนกับการกำจัดตัวพาหะทิ้งไปด้วยซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปตัวพาหะพาหะมันหายไปโรคภัยมันก็น่าจะหายไปด้วยเองตามธรรมชาติซึ่งมากิก็ยังพูดติดตลกว่าที่ฮิคารุหายตัวไปบนภูเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอุนุกิก็ได้เออเรียกได้ว่าทำเอาสะดุ้งอ่ะฮิคารุก็เลยลองพูดดูบ้างว่าแล้วสมมติล่ะถ้าเกิดหายตัวไปบนภูเขาเนี่ยแล้วคือเทพที่ว่าเนี่ยปลอมตัวมาเป็นพวกเราคนใดคนหนึ่งมันจะเป็นยังไงเหรอแต่ละคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางหรอกเพราะว่าการที่จะมาปลอมตัวเป็นเพื่อนเราเดี๋ยวสักพักเราก็จะจับได้ซึ่งเอ่อไอคำพูดของฮิคารุเนี่ยก็ทำเอาโยชิกิกับอาซามิก็พูดอะไรไม่ออกเลยเพราะว่ารู้ความจริงอยู่แล้วเรื่องราวที่มากิเล่าให้ฟังมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่รู้เรื่องราวนี้เยอะจริงๆก็คือพี่ของมากิที่เรียนในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็เลยขอให้มากิช่วยไลน์ไปถามพี่ให้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยากจะรู้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยหนึ่งซึ่งระหว่างที่รอเอ่อมากิไลน์ไปหาพี่ชายเนี่ยโยชิกิก็จำได้ขึ้นมาว่าฮิคารุเมื่อคืนมาที่บ้านแล้วก็มีท่าทางแปลกๆก็เลยลองถามฮิคารุดูว่าฮิคารุเมื่อคืนนายมาที่บ้านฉันใช่ไหมฮิคารุอืมมีสีหน้าแบบนี้อย่างที่เห็นเนี่ยแล้วก็บอกว่าเออฉันจำไม่ได้แล้วนะอย่างนั้นหรอกเหรอประมาณนี้ซึ่งถ้าจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตนะฮิคารุมันก็จำอะไรไม่ได้ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ดูเหมือนว่าจะจำได้แต่เฉยๆซะมากกว่าอ่าละมากิจะบอกว่าพี่ฉันตอบกลับมาแล้วนี่โชว์ไลน์ให้ดูด้วยพี่ชายของมากิก็เล่าให้ฟังว่าช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย หมู่บ้านถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็ผู้คนเริ่มที่จะเลิกศรัทธาในตัวของอุนุกิกันไปแล้วแต่ว่าก็มีคำล่ำลือกันว่าถ้าเกิดมายุ่งกับหมู่บ้านนี้จะโดนคำสาปซึ่งในช่วงนั้นเอง ชาวบ้านก็เริ่มที่จะนับถืออะไรอย่างอื่นมากขึ้นอย่างเช่นศาสนาซึ่งโบสถ์ก็จะขึ้นเยอะในช่วงนั้นเองซึ่งโบสถ์อาจจะเยอะในที่ต่างๆแต่ว่าตัวคุบิทาจิไม่มีโบสถ์เลยแม้แต่หลังเดียวถ้าจะมีก็แค่ศาลเจ้าบนภูเขาซึ่งการนับถือของชาวบ้านอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเมื่อก่อนยังมีเทศกาลที่จัดขึ้นเพื่อบูชาเทพบนภูเขาอยู่เลยโยชิกิก็จดทุกๆอย่างลงไปในสมุดบันทึกซึ่งก็คือเรื่องราวตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย การวิวัฒนาการการเรียกชื่อของอูโรนุกิอุนุกิจนไปถึงโนนุกิในปัจจุบันซึ่งฟังจากเรื่องราวที่มากิแล้วก็พี่ชายของมากิเล่าแล้วตัวชาวบ้านเองถึงจะเลิกศรัทธาในตัวอุนุกิหรือว่าโนนุกิในตอนนี้ก็ตามแต่ว่าชาวบ้านก็ยังมีความศรัทธาอยู่แต่เปลี่ยนความศรัทธาไปศรัทธาศาสนาซะมากกว่าแต่ว่าก็ยังมีผู้คนบางคนที่ยังคงศรัทธาหรือว่ายังคงเชื่อในพลังของโนนุกิแล้วก็หวาดกลัวก็คือยกตัวอย่างเช่นคุณยายที่ได้ตายไปตั้งแต่ อี พี แรกๆซึ่งโยชิกิกับฮิคารุก็มารวมตัวกันที่บ้านเหมือนเคยเพื่อที่จะตามสืบเรื่องราวต่อไปแต่ว่าโยชิกิก็นึกได้บางอย่างที่เห็นภาพซ้อนของฮิคารุที่กอดหมอนแต่เห็นเป็นภาพที่โยชิกิเคยเห็นก็คือผู้หญิงที่อุ้มผ้าห่อหัวคนซึ่งเรื่องตรงนี้ก็ยังแปลกอยู่ในเรื่องของความลับของตระกูลอินโดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเชื่อปู่ทานากะแล้วล่ะก็ศาลเจ้าอินโดก็เป็นที่ที่น่าจะไปสืบต่อไปทั้งคู่ก็เลยมาที่ศาลเจ้าของตระกูลอินโดกันพอเข้าไปข้างในโอ้โหโยชิกิพังงะเป็นหน้าคนเต็มกำแพงไปหมดเลยแต่โอเคมันไม่ใช่หน้าคนจริงๆหรอกมันเป็นไม้แกะสลักซึ่งฮิคารุลองเอามือไปจับดูปรากฏว่าความทรงจำก็แล่นเข้ามาในหัวของฮิคารุซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นความทรงจำของฮิคารุตัวจริงในสมัยเด็กๆซึ่งไม้ที่แกะสลักเป็นหน้าคนหัวคนพวกเนี้ยมันคือหัวที่เอามาถวายให้กับท่านอุนุกิโดยพอเอาหัวใส่เข้าไปในแท่นที่ถวายแล้วเนี่ยหัวก็จะหายไปซึ่งตระกูลนี้ได้รับหน้าที่การดูแลศาลมาตลอดก็เลยถึงมีนามสกุลว่าอินโดซึ่งเรื่องของนามสกุลอินโดเนี่ยใน อี พี ก่อนๆผมสงสัยมากผมก็พยายามนะที่จะเอาภาษาญี่ปุ่นไปแปลแต่ว่าด้วยความที่มันไม่รู้ภาษาจริงๆอ่ะก็เลยไม่ประสบความสำเร็จไม่เข้าใจอยู่ดีว่าอินโดหมายความว่ายังไงโอเคเอาเป็นว่าอินโดที่มาก็คือมาจากการดูแลศาลนี่เองโดยหัวใช้กับการถวายไปแล้วร่างกายส่วนอื่นๆเอาไปฝังแยกกันตามลำดับรูปร่างของหมู่บ้านส่วนศาลเจ้าเล็กๆที่มาก็คือมาจากพระที่เดินทางผ่านมาก็เลยถูกบังคับถูกฆ่าแล้วเอาหัวไปถวายบูชาแทนจริงๆแล้วถือว่าโหดมากเพราะว่าปกติแล้วชาวบ้านจะใช้หัวของคนที่ป่วยหรือว่าคนที่เป็นคนแก่อยู่ได้อีกไม่นานน่ะ ใช้ในการบูชาแต่ว่าพักหลังๆคนในหมู่บ้านก็เริ่มที่จะฆ่าคนมากขึ้นซึ่งมิน่าล่ะต้องปิดบังเอาไว้นี่คือความลับอันดำมืดของหมู่บ้านนี้แล้วก็ตระกูลอินโดฮิคารุเนี่ยเดินมาดูปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ที่วางคุณฮิจิซึ่งเวลาที่ตระกูลอินโดจะขึ้นไปบนเขาไปถวายก็จะเอาท่านฮิจิเนี่ยไปด้วยแต่ว่าอันนี้ผมสงสัยมากว่าภาพตัดมาเป็นทานากะที่มายืนอยู่ที่นี่แล้วหรือว่าทานากะกำลังจะพยายามทำอะไรตามแผนของเขาแล้วซึ่งอย่างที่บอกว่าถึงปริศนามันจะคลี่คลายไปได้เยอะเราจะรู้ความจริงไปได้เยอะมากแต่มันก็ยังเหลืออยู่จิ๊กซอว์ที่จะเอามาต่อแล้วก็รู้ได้ว่ามันคืออะไรเนี่ยมันยังไม่หมดโยชิกิก็สงสัยอย่างหนึ่งขึ้นมาปิ๊งไอเดียด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยนอกจากคนตระกูลอินโดแล้วจะมีใครอีกไหมที่สนิทกับพ่อของฮิคารุแล้วก็น่าจะรู้เรื่องนี้ด้วยซึ่งคนที่สนิทกับพ่อของฮิคารุก็ไม่ใช่ใครพ่อของโยชิกินั่นเองอันนี้สันนิษฐานต่อนิดนึงเพราะว่าตัวพ่อของโยชิกิเนี่ยก็ทำงานอยู่กับต้นไม้ป่าไม้อยู่บนเขาตลอดนะก็อาจจะมีเอี่ยวด้วยอะไรบางอย่างแต่ว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเก็บความลับอะไรไว้แน่นอนซึ่ง อี พี นี้เหมือนจะจบเท่านี้แต่ว่าพอเพลงจบของ อี พี มันจบไปมันมีต่ออีกนิดนึงถ้าเกิดเป็นในโรงหนังเขาก็เรียก end credit แต่ว่าตรงเนี้ยมันเหมือนมีเรื่องเฉลยอยู่นิดนึงนั่นก็คือไปเฉลยเรื่องที่โยชิกิสงสัยที่โรงเรียนที่โยชิกิถามฮิคารุว่านายมาหาฉันทำไมเหรอเมื่อคืนปรากฏว่าฮิคารุที่น่าจะไม่แข็งแรงดีน่าจะต้องการที่จะกลืนกินมนุษย์เข้าไปก็เลยมาหาโยชิกิหวังว่าจะกลืนกินโยชิกินี่แหละน่าจะเพื่อเพิ่มพลังอ่ะแต่ว่าพอมาเรียกโยชิกิเห็นโยชิกิแล้วก็รู้สึกตัวแล้วก็เลิกล้มแล้วก็กลับไปก็สาเหตุมันเป็นแบบนี้ก็ไม่แปลกที่ฮิคารุจะโกหกโยชิกิว่าไม่รู้จำไม่ได้โอ้ซึ่งความลับต่างๆปริศนาต่างๆดูเหมือนว่าจะถูกแก้แล้วก็เปิดเผยมาแล้วแต่มันก็มีปริศนาใหม่เพิ่มขึ้นมาที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือเจ้าทานากะนี่แหละว่าต้องการที่จะทำอะไรเดานะอาจจะต้องการเอาพลังของโนนุกิมาใช้หรือเปล่าอ่ะ มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไป อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าแยกย้าย